อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ชนาธิป สรงกระสินธ์ สตาร์ทีมชาติไทย ลงสนามให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเกมกระชับมิตรกับปารีสแซงต์แชร์แมง พ่ายให้กับทีมแชมป์ลีกเอิงไปด้วยสกอร์ 2-1 จากการทำประตูของเลโอเนล เมสซี่ และอาร์นาล คาลิมูเอนโด ในขณะที่เจ้าถิ่นได้ประตูตีไข่แตกจากคาซึยะ ยามามูระ ชนาธิปออกสตาร์ทเป็นตัวจริงดวลกับแปแชร์ นับเป็นเกมแรกในศึกทัวร์นาเมนต์ทัวร์เอเชีย เพื่อเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่น โดยใช้เวลาอยู่ในสนามนาน 56 นาที ก่อนถูกเปลี่ยนออกจากสนามในครึ่งหลัง ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นในนาทีที่ 32 จากบอลครอสที่เข้าไปในเขตโทษฝั่งซ้ายของคีเลียน เอ็มบัปเป้ ข้ามฟากให้กับอัชราฟ ฮาคิมี่พักบอลให้เมสซี่ วิ่งมาซัดด้วยขวาจังหวะแรก บอลพุ่งเลียดกระดอนพื้น จนนายด่านฟรอนตาเล่หมดสิทธิ์เซฟ ประตู 2-0 ของแปแชร์เกิดขึ้นในนาทีที่ 58 จากจังหวะขึ้นเกมทางกราบขวา บอลถึงเมสซี่ที่หน้ากรอบเขตโทษ ก่อนทำชิ่งกับฮวนเบนาร์ดหลุดเข้าไปเปิดยัดให้กับอาร์นาล คาลิดูมเวนโด แท็บอินในระยะเผาขนเข้าไป ฝั่งฟอนตาเล่มาได้ประตูปลอบใจในนาทีที่ 84 จากจังหวะต่อเนื่องลูกเตะมุม ยามามูระมิดฟิลด์วัย 32 ชิงจังหวะได้โหม่งเหน่งๆตุงตะข่าย ทางนี้โปรแกรมทัวร์ญี่ปุ่นนัดถัดไปของแปแชร์ จะเป็นการพบกันกับอุราวะเรดไดมอนด์ในวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้ ต่อด้วยการเจอกับกัมบะโอซาก้าในวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเรือใบสีฟ้า อาจเป็นทีมต้นสังกัดต่อไปของเนย์มาร์ยอดดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศส หลังมีข่าวว่าแปแชร์พร้อมที่จะปล่อยดาวยิงทีมชาติบราซิลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เลอปารีเซียงสื่อในฝรั่งเศสเผย เนย์มาร์ถูกเสนอขายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เป๊ปยืนยันว่ารายการดังกล่าวไม่มีความจริงแต่อย่างใด ผมต้องขอโทษเลอปารีเซียงด้วย แต่ข่าวนั่นไม่ใช่เรื่องจริง ผมขอแสดงความเสียใจกับพวกเขา เพราะข้อมูลที่พวกเขาได้รับมามันไม่ใช่เรื่องจริง เนย์มาร์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก และจากข้อมูลที่ผมมี เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากด้วย ดังนั้นเราน่าจะปล่อยให้เขาแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาต่อไปที่ปารีส แมนซิตี้มีข่าวซื้อนักเตะราวๆ 150 คนในทุกๆซัมเมอร์ ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องจริง AS โรม่ายังคงอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะต่อไป ล่าสุดตกเป็นข่าวให้ความสนใจจอร์จินิโอ ไวนัลดุม ผู้ซึ่งกลายเป็นตัวสำรองของปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลที่ผ่านมา กองกลางวัย 31 ย้ายมาเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก หลังจากหมดสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตาม เขาลงตัวจริงไปเพียงแค่ 22 นัดจาก 38 นัดที่เขามีส่วนร่วมกับทีม แสดงให้เห็นถึงสถานะความสำคัญของเขา ภายในทีมที่ไม่ใช่ตัวหลักของทีมในยุคของมาริซิโอ โปเชติโน และแม้ว่าทีมจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเป็นคริสตอฟ เกาติเย่แล้วก็ตาม โดยนักเตะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้ หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา รายงานจากสื่ออิตาลีระบุว่า AS โรม่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากได้ตัวเข้าไปร่วมงานด้วย โดยโชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ของกองทัพหมาป่า ชื่นชอบสไตล์การเล่น และมั่นใจว่านักเตะจะสามารถเข้าระบบกับทีมได้เป็นอย่างดี โดยทีมจะทำการยืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดที่ 20 ล้านยูโร ให้กับแป๊แชร์ไว้พิจารณา อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่อาจทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้น คือเรื่องของค่าเหนื่อย ไวนัลดุมรับค่าเหนื่อยสูงถึงปีละ 9 ล้านยูโร ซึ่งโรม่าไม่ต้องการจ่ายค่าเหนื่อยสูงขนาดนั้น และอาจจะขอต่อรองลงมาพอสมควร อาจจะเป็นการดีลโดยช่วยแป๊แชร์จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะบางส่วน ก็ยังมีความเป็นไปได้เช่นกัน โรม่ายังคงอยู่ในช่วงการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้พวกเขาได้มาแล้ว 3 คนในตลาดรอบนี้ และกำลังจะคว้าตัวปาโล ดิบาล่ามาร่วมทีมได้อีกคนหนึ่ง หลังจากสามารถตกลงค่าแรงกันได้เรียบร้อย แต่ก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่พวกเขากำลังพิจารณาที่จะปล่อยออกจากทีม รวมถึงบางคนที่พวกเขาไม่ต้องการเสียออกจากทีมอย่างนิโคโล ซานิโอโลที่ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในอิตาลี